อืมตอกตอกในกระทะนี่ เอามีดวางไว้ตรงนี้ นี่นะแม่เตรียมไว้ให้หมดละ พริกกระเทียมแล้วก็หมูแล้วก็ใบกะเพรา ทำดีๆอย่ากระโดดข้างกระทะไม่ใช่ของเล่น โอ้ย แม่ถือกระทะให้เอา อืมใส่กระเทียมกับพริกไป
เอาพริกใส่ก่อนเหรอ
พริกกับกระเทียมกระเทียมด้วย กระเทียมด้วย
ไหนอ่ะ
โอ้นี่ไงกระเทียม ใส่ให้หมดสิ หมดนั่นแหละ เอาไปล้างมือก่อน แบบเช็ดเสื้ออืม จุ่มมือไปล้าง อ่ามาเจียวกระเทียมให้หอม กระเจียว เจียวกระเทียมกับพริกให้หอมหอมให้เหลืองเหลืองก่อนนะแล้วก็ค่อยใส่หมูลงไป หอมหรือยัง
หอมแล้วต้องล่างสีเหลืองแล้ว
อ้าวเอาหมู อ้าวเอาหมู
หมูใส่
หยิบหมูใช้มือหยิบสิ แต่หยิบให้หมดสิหมูอ่ะ อ้าว
แม่ล้างมือ
อ้าวไป อ้าวใส่ซอสเพิ่มรส ใส่ซอสเพิ่มรส
อะอะไรแม่
ใส่ซอสเพิ่มรสหนึ่งรอบแล้ว ใส่ซอสเพิ่มรส
เขาเพิ่งรถนั้นเหรอ
อ่ะเออ อันนี้น้ำปลาเอาน้ำปลาก่อนก็ได้ เอาเปิดเร็วๆอ่าหมุนหนึ่งรอบ
เขาแข่งรถ เอ้ ย
เอาเร็ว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 คนเก่ง หมุนหนึ่งรอบ พอ
ตกข้างล่างเลยอ่ะ
อ่ะหนึ่งรอบ
เจ็บ
<laughs>
แล้วก็ใส่ผักเหรอ
อย่าเพิ่ง น้ำนิดนึง
แล้วก็คงเหรอ
อ่า ใส่ใบเออ อ้าวใส่ใบกะเพรา ก็ใส่ ใส่ซีอิ๊วหวานนิดนึงปึ๊บ ซอสหอย แล้วก็ ผงปรุงรส ปิดไฟคัมภีร์ เอาสุกแล้วลูกปิดไฟ ปิดไฟ อ่ะตักกะเพราใส่